เอามาดูคันนี้นะครับ Isuzu D-Max นะครับ Spark นะครับ ตัวนี้วิ่งประมาณแสนกว่าโลนะครับ แต่ว่าโช้คน่าจะเสียแล้วแหละ เพราะว่ายางเป็นคลื่นเลยเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม เป็นคลื่นเนี่ยเห็นป่ะตรงนี้เป็นคลื่นเลย แบบอันนี้อาการหนักมากนะครับ อันนี้คืออาการหนักมาก อันนี้ต้องเปลี่ยนโช้คออก นะครับ เป็นคลื่นเยอะนะฮะผมนึกว่าทะเล นะแล้วก็คันนี้ลูกค้าเขาไปใส่ตัววาง อันนี้มา ทีเนี้ยศูนย์อ่ะ ไม่ได้ตั้ง ศูนย์มันเพี้ยนแน่ๆเพราะว่าตัวนี้มันมีน้ำหนักค่อนข้างหนักค่อนข้างเยอะอยู่ พอมีน้ำหนักเยอะท้ายกดลง ศูนย์หน้าก็จะเพี้ยนนะครับแล้วก็จะกินยางด้านใน นะพอน้ำหนักมันเยอะแคมเบอร์ก็จะหุบเข้า แล้วทีนี้โช้คเสียด้วยแต่ว่า เสียข้างเดียว เสียข้างเดียวก็จริงแต่ก็ต้องเปลี่ยนทั้งสองข้างนะครับอันนี้คืออีกข้างหนึ่ง